ขอบคุณ ในความรักที่พระองค์ทรงมีให้กับพวกเรา ขอบคุณตั้งแต่เช้าพระเจ้าค่ะที่เราตื่นขึ้นมาเรามีลมหายใจ เรามีพระพรและพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับเรา ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์บอกว่าสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่ตามองไม่เห็นหูไม่ได้ยิน คือสิ่งที่พระองค์จะจัดเตรียมให้กับพวกเรา เราเชื่อเช่นนั้น ขอพระเจ้าอวยพรเราในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าอยู่กับเรา เราเข้ามาเพื่อเราจะรับการเจิม เราจะรับการเจิมที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าขาเป็นอีกเช้าอีกวันหนึ่งที่เราจะเต็มล้นด้วยพระคุณและความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเคลื่อนในการนมัสการของเรา ขอการนมัสการครั้งนี้จะเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตและเป็นกลิ่นหอมที่พอพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระบิดา ขอบคุณพระเยซูพระบุตร ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณในการทรงสถิตที่พระองค์ทรงมีกับพวกเรา ขอบคุณพระองค์ ลูกขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดการเคลื่อนพระองค์เจ้าค่ะ เราขอการเจิมและขอการทรงสถิต เพราะว่าพระองค์ไปบอกพระองค์บอกไว้ว่าสองสามคนอยู่ที่ไหน พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะสถิตอยู่ที่นั่น ที่นี่พระองค์เจ้าค่ะ ที่นี่คือพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่นี่คือคริสตจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าเคลื่อนเรา สิ่งใดที่พระองค์จะสำแดง สิ่งใดที่พระองค์จะตรัสกับเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนพระองค์เจ้าค่ะ ขอการทรงเคลื่อนในนามพระเยซู ฮาเลลูยา เยซู เยซู ชาราฮัสกราบาฮัสการาดาเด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 เยซ
ทรงไว้พระชูน เพื่อไทยบาปข้า
ฮาเลลูยา ใช่แล้วพระเจ้า
โลหิตพระองค์ชำระวิญญาณข้า
โอ้ ฮาเลลูยา
ยึดความจริง้
โอ ชามามามา
ของพระองค์ไว้มั่น
ฮาเลลูยา
ฟื้นคืนชีวันชนะความตาย
วันชนะความตายใช่แล้วพระเจ้า ด้วยพระโลหิตขององค์พระเยซู
ทรงไว้พระชน
พระโลหิตของพระองค์และการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ให้เราได้มีชัยชนะแล้ว
เพื่อไถ่บาปข้า โลหิตพระองค์ชำระวิญญาณข้า
ให้เรามีชัยชนะอยู่เหนือทุกสิ่งอยู่เหนือผีมารซาตานอยู่เหนือศัตรูอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
ยึดความจริง ของพระอง ค์ไว้มั่น
พระองค์เจ้าค่ะ พระองค์มาก็เพื่อเรา
ฟื้นคืนชีวันชนะความตาย
พระองค์มาให้เรามีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ เราเชื่อในการงานที่พระองค์ทำสำเร็จแล้วการงานที่พระองค์ทำสำเร็จแล้วที่ไม้กางเขนนั้น
เขียนหลักไว้บนแผ่นดวงใจ ของข้า โอบกอดด้วยรักพระคุณพร
การงานที่พระองค์ทำสำเร็จแล้ว บนไม้กางเขนนั้นก็เพื่อเราเพื่อ
สรรเสริญพระนามองค์พระบิดา
เราให้เรามีพระองค์เจ้าค่ะ ให้เรามีทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อเรา
ลองเรียกพระนามพระเยโฮวา
เยซู เยซ
เขียนหลักูไว
ฮาเลลูยา
้บนแผ่นดวงใจ ของข้า
ของข้า ใช่แล้วพระเจ้า
โอบกอดด้วยรักพระคุณพระองค์
พระองค์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตัวหนังสือ แต่พระองค์จะเขียนด้วยปากกาหมึก
สรรเสริญพระนามองค์พระบิดา
พระองค์จะเขียน ชีวิตของเราด้วยพระโลหิตขององค์พระเยซูพระองค์จะเขียนจารึก
ลองเรียกพระนามพระเยโฮวา
จารึกเราไว้ในแผ่นศิลาแผ่นดวงใจของพระองค์ฮาเลลูยา
อับบาอูอับ
อับบา
บา
อับบา
อับบาพระเจ้าของข้า
พระเจ้า ของข้า
อับบา
อับบา พระเย
พระเยโฮวา
โฮ วา
อับบาอูอับ
ฮาเลลูยา โอ้ อับบา
บา
ชามาลาคาลา
อับบา
โอ้
พระเจ้าของข้า
เจ้า ของข้า จะแล้วให้เราร้องเรียกอับบา
อับบา
อับบา Father พวกเราอยู่ที่นี่พวกเราอยู่ที่นี่เจิมเราใช้เราพระองค์เจ้าค่ะสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสิ่งใดที่เป็นน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าใช้เรานำเราพระองค์เจ้าค่ะนำเราไปถึงฟ้ากโน้นนำเราในนามพระเยซูขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะการทรงนำทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราในนามพระเยซู
พระเยโฮ วา
อับบา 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 จะระบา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 
อับบาอ
โอ้
ู
อับ
อับบา อับบาพระเจ้า
ของข้า
ของข้า
ฮาเลลูยา
อับบาพระเยโฮวา
พระเย ซู จะมาลาคาลาลา
อับบา อ
โอู้
อับ
อับบา
บา อับบาพระเจ้าของข้า
พระเจ้า ของข้าอับบา Father
อับบา
อับบา
พระเยโฮวา
พระเยโฮ วา โอ้จะระบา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 โอ้พระองค์ใช่แล้วพระเจ้า
ทรงวายพระชน เพื่อไถ่บาปข้า
พระองค์ได้ตายเพื่อเรา พระองค์มาเพื่อชำระความผิดบาป
โลหิตพระองค์ชำระวิญญาณข้า
คำแช่งสาปสิ่งต่างๆให้กับเราแล้วบนไม้กางเขน
ยึดความจริง
ให้เรายึดความจริงของพระเจ้า
ของพระองค์ ไว้มั่น
ยึดเอาไว้ในจิตวิญญาณของเรา
ปืนคืนชีวันชนะความตาย
ว่าพระองค์มาเพื่อเราเพื่อเราให้ชัยชนะ ชัยชนะขององค์พระเยซูคริสต์
เขียนหลักไว้
อยู่เหนือทุกปัญหา
บนแผ่นดวงใจ
อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างเราเชื่อเช่นนั้น
ของข้า โอบกอด้วยรักพระคุณพระ
เราเชื่อ ในการงานที่พระองค์ทำสำเร็จแล้วพระองค์ทำเพื่อเราเพื่อเราฮาเลลูยา
สรรเสริญพระนามองค์พระบิดา
ฮาเลลูยา
ลองเรียกพระนามพระเยโฮวา
เยโฮ วา ฮาเลลูยาอับบา
เขียนหลักไว้ บนแผ่นดวงใจ ของข้า
ฮาเลลูยา
โอบกอดด้วยรักพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระนามองค์พระบิดา
ดาอับบาฮาเลลูยา
ลองเรียกพระนามพระเยโฮวา
เยโฮ วา ฮาเลลูยา
อับบา
โอ้
อับ
อับบา
บา
อับบา
อับบา พระเจ้าของข้า
โอ้ชาราบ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 าชีราฮัสบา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 
อับบา พระเย โฮวา
ใช่แล้วพระเจ้า ในวันนี้พระองค์เจ้าค่ะ พระองค์ได้บอกกับพวกเราไว้พระองค์ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือพระองค์ไม่ได้มามีกฎเกณฑ์กับพวกเราพระองค์มาวายพระชนก็เพื่อเราพระองค์มาทำลายคำแช่งสาปทำลายสิทธิอำนาจที่มาจากผีมารซาตานทำลายคำบัญญัติต่างๆพระองค์เจ้าค่ะพระองค์เพียงผู้เดียวองค์พระเยซูพระเยซูมาเพื่อเรามาลบล้างความผิดบาปให้กับเรามาเพื่อให้เรารับชัยชนะชัยชนะพระองค์อยู่เหนือทุกสิ่งความตายและการฟื้นคืนพระชนขององค์พระเยซูทำให้เรามีอำนาจให้เรามีสิทธิที่เราจะเป็นบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้เราเข้ามาที่เราจะสวมเสื้อสวมเสื้อสิทธิอำนาจขององค์พระเยซูให้เรามีสิทธิอำนาจสิ่งใดที่เรากล่าวในแผ่นดินโลกแผ่นดินสวรรค์ก็จะอนุญาตสิ่งใดที่เราไม่อนุญาตในแผ่นดินโลกแผ่นดินสวรรค์ก็จะไม่อนุญาตเราเชื่อเช่นนั้นเราเชื่อในถ้อยคำและความจริงเราเชื่อในการวายพระชนขององค์พระเยซูพระองค์มาเพื่อไถ่บาปเราพระองค์มาให้เรามีชัยชนะให้เรามีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ชีวิตเต็มไปด้วยสง่าราศีขององค์พระผู้เป็นเจ้าฮาเลลูยา อับบา
เขียนหลักไว้ บนแผ่นดวงใจ ของข้า
ฮาเลลูยา
โอบกอดด้วยรักพระคุณพระ
รักพระคุณอา ฮาเลลูยา
สรรเสริญพระนามองค์พระบิดา
โอ้ ฮาเลลูยา
ลองเรียกพระนามพระเยโฮวา
เยโฮ วา เยโฮวา
อับบา โอ บบา อับบา พระเจ้าของข้า
ของ ใช่แล้วพระเจ้าของข้า
อับบา
พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่
พระเยโฮวา
พระเยโฮวาพระเยโฮวา
อับบา
พระองค์เป็นพระเยโฮวาเป็นพระเจ้าของพวกเรา
โออับ บา
เราได้รับชัยชนะอยู่เหนือแล้วอยู่เหนือทุกอย่างในพระนามพระเยซู
อับบา พระเจ้าของข้า
พระในพระนามพระเยซู
อับบา พระเย
เย
โฮวา
ซู โอ้เยซู เยซู ในนามพระเยซู นามเดียวเท่านั้นมีนามเดียวเท่านั้นที่อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างในนามพระเยซูฮาเลลูยา ชาราฮัสสกราบะฮัสบะบะบะโอ
เขียน้หลักไว้ บนแผ่นดวงใจ
โอ้
ของข้า
ชาราฮัสสกราบะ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 โอ้
โอบกอดด้วยรักพระคุณพระองค์
อา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
เขียนหลักไว้
ฮาเลลูยา
บนแผ่นดวงใจ
ฮาเลลูยา
ของข้า
ใช่แล้วพระเจ้า
โอบกอดด้วยรักพระคุณพระ
รักพระคุณ อา เมนโอ้ฮาเลลูยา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 
องค์
ใช่แล้วพระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณสำหรับการที่ได้เข้ามานมัสการพระเจ้า อีกวันหนึ่งพระเจ้าขอพระเจ้าโปรดทรง สดับรับฟังพระเจ้าเสียงแห่งการนมัสการของเรา เป็นบทเพลงบทใหม่เพื่อที่จะถวายแด่พระเจ้า เป็นการเขียนบันทึกลงไปบนแผ่นดวงใจของเราอีกบทเพลงหนึ่ง เพื่อเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอบคุณสำหรับการวายพระชนของพระองค์ที่กางเอกกางเขนเพื่อชำระล้างบาปผิดของเรา
เอเมน
และพระองค์ทรงฟื้นมีชัยชนะเหนือความตาย
เอเมน
เราจึงได้รับพระคุณ เราจึงเป็นที่รักของพระเจ้า
เอเมน
เราจึงเป็นบุตรของพระองค์
เอเมน
ที่ข้าพระองค์ได้เข้ามาเรียกพระองค์ว่าพระบิดา พระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพระองค์
เอเมน
ขอบคุณสำหรับสิทธิพิเศษผ่านการวายพระชนของพระเยซูคริสต์ที่กางเขน
เอเมน
เพื่อให้ข้าพระองค์ได้รับสิทธินั้น
อืม
ข้าเป็นลูกของพระองค์สิทธินี้เป็นสิทธิที่พระเจ้ามอบให้
เอเมน
ประทานให้ผ่านทางพระเยซู
เอเมน
เราเชื่อเช่นนั้น
อืมอืม
เราจึงเขียนความจริงนี้ลงบนแผ่นดวงใจของเรา
เอเมนเอเมนเอเมน Hallelujah.
พระเจ้าขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์
Yes, Lord.
ขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับเรา ในวันนี้
Yes, Lord. อืมอืม
และตลอดไป
เอเมน
พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูอาเม
เอเม
น ขอพระเจ้าอวยพรครับพี่น้อง
น